วิดีโอแถวนี้ค่อนข้างจะดี โอเค ฉันได้ข่าวว่าแถวนี้มีเคทัสอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไปตามล่าน่ะฉันตามล่ามาหลายปีมากเลย หาไม่เจอเลยน่ะตึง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 เฮ้ยสัตว์ประหลาดติ้ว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  นั่นมันตัวอะไรกันน่ะ ว้า เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ไม่นะ อย่าบอกนะว่า นี่มันโกงคนดูกันน่ะ ไม่นะ แล้วมันหล่นไปได้ยังไงกันเนี่ย ฉันฝึกกระโดดเตะอย่างนั้นเหรอ ไม่นะฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดอย่างนั้นแหละ ฉันทำกับทุกคนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้วใครมันก็ตั้งกล้องเติมไทยทำอีกแล้ววะเนี่ย ฉันไม่สนหรอกแต่ตอนเนี้ยฉันต้องหาเคทัสให้เจอ เคทัส เฮ้ยฉันเจอเคทัสแล้ว เฮ้ยตำรวจยังโอ้โห ชิง ชิง แกบังอาจทำกับฉันอย่างนี้เหรอ แกตายซะ ชิง เฮ้ยการฉันหายไปไหนอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกถึงขั้นแปลงร่างแล้วน่ะชิง ตายไปซะสัตว์ประหลาด โอเคฉันตามหาเคทัสก่อนอย่างนั้นนะ ฉันเจอแล้วล่ะว้าว ฉันเจอมันอีกแล้ว ต้องรอดูหน่อยสิ มันเปิดเครื่องได้หรือเปล่า ว้าวมันเปิดเครื่องได้อีกแล้ว มาเลยแล้วกัน จังหวะเนี้ย จริงโอ้ my god เครื่อง โอ้ my god เครื่องของฉันหล่น จริง คุบ โอ้ my god ฉันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง ฉันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง my god ในที่สุดฉันก็เจอเคทัชแล้วน่ะ มันเป็นไม่ได้เนาะที่ฉันจะเจอเคทัชน่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็เจอมันแล้วล่ะ ผ่านไม่ตายอันต่อไปว้าว มันมีการหลากหลายแบบมากเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยฉันก็ต้อง กระโดดถีบเหมือนชิบะแล้วล่ะ ชิง ตายซะ เฮ้ย
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมนี่
อะไรนะมึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
明日を照らすよ sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先へ未来の sunshine 輝く。
แอป MCPE Master เตอร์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 อะไรของกูวะเนี่ย เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คือผมเชนคนที่จะมารีวิว เอ็ม ซี Master วี เอส Toolbox for Minecraft ไปครับผมอ่าโอเคทางด้านของ MC Master นะครับก็คือเขาจะอัปเดตเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเพิ่มเติมไม่มีเปลี่ยนนะฮะส่วน Toolbox เนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยลองเวอร์ชันใหม่นะครับโอเคเราจะมาเริ่มจาก MCPE Master กันเลยก่อนเลยครับก็ใครชอบแอปไหนมากกว่ากันก็เมนกันได้เลยครับผมก็คลิปนี้นะฮะเป็นคลิป part สองแล้วนะฮะหรือว่าภาคสองนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะฮะเราจะดูครับว่าโฆษณามันจะขึ้นหรือเปล่าสำหรับทางด้านของ MC Master นะฮะแต่ผมว่ามันไม่น่าขึ้นหรอกนะเออโฆษณาเออคือมันเห็นแบบเป็นผมไม่กล้าขึ้นแล้วนะโฆษณานะขึ้นมานี่เดี๋ยวกูตกใจนะครับผมโอเคนะผมเรามาดูทางด้านของ ความสามารถของแอปนี้กันเลยนะครับผมเราจะรีวิวแบบรวดเร็วนะครับทางด้านของแอปนี้นะครับเพราะว่าเรารีวิวกันเยอะแล้วนะฮะผมไปก็จะแรกนะฮะผู้เล่นนะฮะสามารถบังคับผู้เล่นนะฮะคือแบบเราเป็นแบบเหมือนโอเปอเรเตอร์นะครับสามารถแกล้งคนนะแบบให้บินได้หรือว่าทำลายไม่ได้อะไรพวกนี้นะฮะไม่สิอันนี้สิครับนะฮะคือถ้าเพื่อนมาเนี่ยเราสามารถแกล้งเพื่อนเราได้เลยครับผมส่วนนี้ก็เป็นทางด้านของผู้เล่นก็คือตัวเรานะฮะก็คือทำลายไม่ได้ฮะเรามาดูนะฮะ นี่ครับอ่าทำลายไม่ได้ตรงไหนอันนี้โอเคทีเฮ้ย
นะ เหมือนมึงเหวออะ
นะฮะโอเคอันนี้บินนะฮะก็คือเราบินได้นะครับนะโอเคเราจะลองดูนะครับว่าโหมดเซเว่นมันจะบินได้นะฮะดูนะฮะนี่ครับโอ้โห ดูนะฮะมันจะเปิดให้บินได้ครับนี่ครับ เรียกได้ว่าโคตรเกียร์นะครับผมนะแต่เวลาลงมาเนี่ยก็จะเจ็บเล็กน้อยนะครับอ่าถ้าบินสูงเนี่ยก็จะเจ็บเล็กมากนะฮะเล็กมากต้องเจ็บใหญ่หลวงนะครับผมอ่าโอเคเราก็จะปรับเป็นโหมดเดิมนะครับผมปรับเลเวลได้ถึงสูงสุดถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เวลเลยนะครับผมโอเคปรับเป็นสร้างสรรค์นะครับผมอ่าโอเคนะฮะอัดคลิปก็ยังฮะอัดยาวเลยนะครับผมโอเคไอเทมนะฮะสามารถเสกไอเทมได้ตามใจชอบนะฮะทางด้านของปืนนะฮะไม่สามารถเสกได้นะเพราะว่าแอปที่ปิดตัวปิดตัวลงมาแล้วนะฮะ ก็คือ mod อะไรพวกนี้คือเราเพิ่มไม่ได้นะฮะนอกจากเป็นของใน Minecraft นะฮะเราสามารถเพิ่มได้นั่นเองนะครับผมอ่าเราไปลองดูนะฮะเพิ่มพวกนี้ด้วยกันเนาะผมจะลองเพิ่มมานะครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บเป๊ะโปปะปะดะปะปุ่มเป้านี่นะฮะ คุณสามารถเพิ่มไอเทมโหมดได้ในสร้างสรรค์นะคือผมต้องปรับเป็นเซิร์ฟโง่ก่อนนะครับเพราะว่าสร้างสรรค์เนี่ยไม่รู้เราจะเสกทำไมนะครับผมโอเคเราลองดูไอเทมกันนะผมอยากได้เออ เออ diamond นะฮะ diamond เพชรปะเราเขียนเพชรนะฮะเพราะว่าเกมนี้ต้องเขียนภาษาไทยนะฮะปะผมอยากได้เพชรสักหกสิบสี่อันไปลงปะกดเพิ่มนะฮะนี่ครับมาแล้วครับโอ้โหเรียกได้ว่าได้ดั่งใจชอบเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านของแอปนี้นะฮะคุณอยากจะทำอะไรก็ได้นะครับในแอปนี้นะฮะสามารถจะเกรียนเพื่อนส่วนใหญ่เขาก็เอามาเกรียนกันทั้งนั้นนะครับสร้างลงสร้างเร็วอะไรนี้ก็ต้องเออไม่ได้นะครับเพราะว่าแอปมันปิดตัวลงเลยกันแล้วนะครับผมโอเคเรามาดูม็อบกันนะฮะม็อบเพิ่ม creeper ก็ได้นะครับไอเชี่ยกูไม่ได้เพิ่มเลย หูกูระเบิดชิบหายเวลหกพันแล้วนะครับทุกคนฮะจากสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมนี่มันอะไรกันนี่โอเคภาพหน้าจอก็ถ่ายได้นะฮะภาพหน้าจอโป๊ะเชปะนะฮะโอเคสำรองโลกข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับผมมาเรามาดูน้ำยากันฮะเดี๋ยวเรามาปรับให้มันขั้นสูงเลยนะครับนี่ครับอ่าอันนี้เป็นด้านดีนะฮะอันนี้คือด้านลายนะฮะด้านลายนี่มันจะเป็นยังไงนะมาดูกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเรามาลองปรับใช้ครับไอ้เหี้ยทรมานตัวเองนะครับเขาเรียกว่าเสพติดความเจ็บปวดนะฮะโอเคครับซึ่งกูปรับไม่ทันแล้วกูตายกูตายแหละ
เลิก เลิกมันเลย เลิกเลิกไปไหน เลิกเล่นละ ไปไหน
โอเคนะครับผมก็เป็นการทำร้ายตัวเองนะเมื่อกี้ไม่ดีนะฮะไม่ดีนะฮะอันนี้เป็นการฮิวตัวเองฮะโอเคอันนี้เป็นด้านดีนะฮะเราดูดีกว่าครับโอเคมานี่ฮะเรียกว่า <laughs> คือกระโดดมันแบบสูงเกินนะครับผม The Hulk ยอมแพ้ฮะ The Hulk เห็นอย่างนี้ก็ยอมฮะแทมโบลีนรุ่นไหนก็ไม่มีสูงเท่านี้นะครับผมบอกได้เลยนะฮะล้างทั้งหมดก่อนนะครับนะเดี๋ยวมันจะกระโดดสูงไปนะครับจิงโจ้นี่ถึงกับสยบนะฮะเมื่อเห็นการกระโดดแบบเมื่อกี้นะครับโอเค Ender Dragon ฮะเพิ่มนะฮะไอเชี่ยไอเพิ่มหกสิบสี่ตัวชิบหายแล้วกดผิดหรือเปล่าวะโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราลงกันดีก่อนนะฮะเราลงแบบไม่เจ็บนะฮะเราลงแบบค่อยๆนะฮะโอเคนะครับเพื่อนโอเคเพื่อนโหมดนี้โหมดแล้วพอแล้วสร้างเร็วโหมดยานะครับโอเคโหมด item นะครับโหมดเสริมพลังนะฮะก็คือเราสามารถปรับได้นะโอเคเราปรับแบบสูงสุดไปเลยนะครับเอาดาบมาผมจะลองทางด้านของธนูนะฮะเพิ่มไปเลยนะครับแล้วก็ลูกธนูนะฮะไปเดี๋ยวผมเสกลูกธนูให้ดูเลยครับผมลูกธนูเขียนว่าลูกก็ขึ้นมาแล้วนี่ครับไปลูกธนูไปสักหกสิบสี่ไปลูกไปโอเคฮะมานะฮะธนูยาพิษนะฮะธนูนี่คือแบบโคตรโหดนะครับมาเดี๋ยวเราจะลองยิงตัวไหนสักตัวหนึ่งนะฮะผมเพิ่มม็อบก่อนนะฮะม็อบเออลองเอาสัก Ender Dragon ไปนะฮะเรามาดูนะฮะว่าตายได้เปล่านะฮะดูนะฮะปึ้งเฮ้ยผมเผลอเพิ่มหกสี่ตัวเฮ้ยชิบหายจริงอะเนี่ยตายปะไม่น่าตายนะไม่น่าตายนะครับผมโอเคผมปรับบินก่อนดิบินบินบินผมบินหนีไปที่อื่นก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันกระตุกนะตรงเนี้ยโอเคผมลองเพิ่มตัวอื่นนะครับ Ender Dragon เหมือนมันบั๊กไงไม่รู้ว่ะทางด้านของธนู enchant นี้นะฮะโอเคนี่ครับดูนะดูนะเอ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ทันได้ยิงไม่ทันได้ยิงไม่ไหวแล้วมันจะลอยขึ้นนะครับทุกคนเฮ้ยมันลอยมันลอยโอ้ยเฮ้ยตายไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยผมยิงโดนไหมเนี่ยโดนเถอะ โดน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 เธอโอ้โหบินโคตรเร็ว ตายนี่อะ ครั้งเดียวเกือบร่วง สองครั้งปะ นี่ อุ้ยจะตายแล้วครับเนี่ยตายแล้วเนี่ย นี่ครับมันกลายเป็นร่างสองแล้ว เพราะว่าเพราะว่ามันกลายเป็นร่างสองแล้วครับทุกคน หรือว่าตายอะผมว่าน่าจะตายนี่อะตายเห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ได้ Nether Star มานะครับผมโอ้โหกระโดดอีกโอเคนะแอปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมแอปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็น่าจะรู้ๆกันแล้วนะครับ เนี่ยปรับฝนได้นะ โอเคจะมีใครแบบยังไม่รู้แอปนี้หรือเปล่าเนี่ยปรับฝนนะครับฟ้าผ่าป้องกันการระเบิดนะครับป้องกันการระเบิดก็มีคนบอกว่าแบบป้องกันการระเบิดจาก map เนาะไม่ใช่ป้องกันการระเบิดจาก creeper โอเคผมก็ไม่รู้นะก็ขออภัยด้วยนะฮะเพิ่งรู้จาก ที่ท่านผู้ชมเม้นมานะครับอันนี้เปิด map ได้เลยครับทุกคนนะ เนี่ยดูดิมี map ด้วยขวามือเห็นไหม โอเค item ประมาณนี้ฮะคลิปนี้นะฮะสำหรับของแอปนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูแอปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ทูบ็อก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 ห้อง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  บ็อกนี่ใช่หมาด้วยเปล่าเอ้ยเดี๋ยวนั่นมัน dog เอาละครับผมแล้วก็มาถึงทางหน้าของแอป Toolbox กันแล้วนะครับซึ่ง map ไม่โหลดนะโอเคนะครับก็แอปนี้นะครับผมใช้คนเอ่อทางด้านของ Minecraft เนี่ยผมใช้คนละเวอร์ชันกับ MCPE Master นะครับผมเพราะว่า MCPE Master เนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะเก่านะครับเพราะว่ามันปิดตัวลงไปนานแล้วเนาะผมก็เลยใช้เวอร์ชันแบบเก่าหน่อยนะฮะแต่อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันแบบเริ่มจะปัจจุบันแล้วนะครับแต่อันนี้ก็ ยังไม่ถือว่าปัจจุบันนะครับก็เป็นเวอร์ชันแบบตัวเต็มเนาะถึงจะเล่นได้นะครับผมโอเคนะครับก็ คือแค่หน้าต่างหน้า map นะแล้วก็ทางด้านของซ้ายมือเนี่ยมันจะคล้ายๆ MC Master แหละเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย Toolbox คือมัน เวลามันจะเปิด mod คือมันเป็นยังไงอ่ะมันไม่ใช่รูปขวานนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับมันคืออัปเดตนะ Toolbox คือมันอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้กดเข้าไปในขวานนะแค่ผมเห็นหน้าต่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะกินขาดขาดเลยยังไงไม่รู้นะฮะโอเคนะครับมาทัวร์ดูดีว่าผม ผมคิดว่าแอปนี้น่าจะดีกว่านะผมเดานะอันนี้ยังไม่ได้ลองนำมาดูนะครับอ่าเรามาดูของกันครับโอเค ของอันนี้ shortcut อะไรเนี่ย flying อะไรเนี่ย air jump อ๋อไม่มีข้างในอีกเหรอเนี่ย speed อะไรเนี่ยผมลองดิ speed วิ่งเร็วเหรอ เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เอาว่าคือแบบ ทุกคนครับก็คือว่าเรากดเนี่ยก็คือแบบเป็น shortcut เนาะ เรากดอันนี้เราเดินนะครับก็คือมันเหมือนวิ่งอัตโนมัติเลยนะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะโอเคผมลองรีวิวนี้ shortcut ก่อนนะฮะ flying ครับ นี่เอ้ยคือแบบ นี่ครับ ก็คือ อันนี้กด flying คือยังไง อ๋อเดี๋ยวผมลองดูใหม่นะ จึ๊บจึ๊บ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อ๋อลองโหมด Survival นะผมจะลองดูโหมด Survival นะครับผม อันนี้ผมลองดูโหมด Survival นะปึ๊บผมปรับในนี้น่าจะได้นะปึ๊บ โอ้โหแล้วมันบินได้เลยฮะ นี่นะครับ คือเรากดตรงนี้เราบินในโหมดเซิร์ฟเวอร์ได้เลย คือเราไม่ต้องเข้าไปกดในเนี่ย โอ้แม่งโคตรเจ๋งครับ แอป Toolbox โอ้ยแต่ลงมาเจ็บ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอปิด shortcut พวกนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาบังนะครับ High Jump ผมลองดู High Jump Air Jump สิ ลองดู High Jump ดิ กระโดดสูง โอเค โอ้โห เป็นจิงโจ้เลย นะครับ คือ MCPE Master มันก็มีนะครับ แต่มันไม่มี shortcut เอามาไว้ข้างนอกอย่างนี้นะ มาเดี๋ยวผมรีวิวอันแรกก่อนนะ Movement นะ อ่า อันนี้ไฟล์ ก็เปิดในนี้ปกตินะครับผมนะ อันนี้ no clip คืออะไรผมไม่มั่นใจนะ no clip คืออะไรอ่ะอ๋อลงไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห คือเราทะลุผ่านได้ป่ะ ผมจำไม่ นี่ไงอ๋อ อันนี้ทะลุผ่านได้ครับทุกคน เอ็ม ซี พี MCPE Master แบบนี้ก็มีนะ ผมจำได้อยู่นะ โอเคนะครับ เป็นเหมือนอารมณ์แบบสเปค spectator นะ เป็นแบบเป็นมุมมองคนดูประมาณนี้นะฮะ อันนี้เจอ ravine นะฮะ เป็นถ้ำอย่างนี้นะฮะ เขาเรียกว่า ravine นะฮะ แต่ถ้าราวิวอ่ะ มันจะอยู่ใน อาร์ โอ วี นะ ฮะ
เลิก เลิกมันเลย
เลิกเลิกไปไหนครับ
เลิกเล่นละหมากรุกภาคที่ไหนภาคนี้น้องๆ
ไปไหนครับ เออแล้วไม่เล่นล่ะ
เล่นแทนพี่หน่อยครับ
โอเค ผมปิด no clip นะครับ face คืออะไรฮะ ผมลองดูดิ โอ้โหโอ้โห ดำน้ำผ่านทุกอย่าง ดำผ่านทุกอย่าง กูดำดินกูตาย <laughs> กูตาย โอเคครับ นะ ตายไปเถอะไปนะ โอเคโอ้โห เป็นเหมือน แล้วมันมีเอ็กซเรย์ด้วยนะ รู้สึกนะครับ อ่า ผมลองหาเอ็กซเรย์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยๆรีวิวทีละอันดีกว่าว่า เอ้า ผมมาเกิดไหนเนี่ย อ๋อ มันไม่โหลดนะครับ โอเค High Jump โอ้ย เราเลือกความสูงได้ด้วยนะฮะ โอเค อันนี้ค่อนข้างจะลงตัวอยู่นะครับ อันนี้แบบกระโดดสูงมาก ดูดิ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เฮ้ย เอาว่ะ แต่ก่อน MCPE Master คือแชมป์ทางด้านของโกงนะฮะ ถูกบอกมันอัปเดตคือแบบ ดูดิ โอ้โห โคตรดี แล้วหน้าต่างมันเปลี่ยนนะฮะทุกคนจำได้ว่าทุกคนคือแบบแต่ก่อนมันไม่ใช่หน้าต่างเนี้ย อันนี้ auto sprint คือยังไงนะ อะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้โดน อ๋อ อันนี้คือวิ่งอัตโนมัติได้แหละนะครับ อันนี้ก็เหมือน shortcut ที่ผมวางไว้นะ โอเค เอ้ย มันแล้วมันเจ็บอะไรวะ แล้วมันเจ็บอะไรวะ โอเค normal slow down อันนี้คือวิ่งช้าหรือเปล่า normal slow down อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ดู slow falling อ๋อ อันนี้เป็นแบบ เฮ้ย เหมือนไอ้นี่เลย เขาเรียกว่าไงวะ อวกาศอะเหมือนเราอยู่ในอวกาศนะครับ เนี่ย คือตัวเราค่อยๆลงนะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เอ้ย เอาว่ะ ต่อไป walk on water อันนี้คือเจ๋งมากฮะ เดินบนน้ำนะฮะ โอเค ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนอะไรขอไปด้วยนะ โอเค เรามาดูกันนะ โอ้โห พระเจ้า โอ้ my god ทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูมุมมองนี้กันดีกว่า โอ้โห แอปนี้ มันเกรียนไปแล้ว เอ็ม ซี Master เอ็ม ซี Master นี่ โอ้โห ชิดซ้ายเลยครับทุกคน เจอแอปนี้เข้าไปนะฮะ Toolbox for Minecraft นะฮะ คือผมเป็นโรคขี้กังวลนะ ต้องแบบเลื่อนดูการอัดคลิปนะครับกลัวแบบไม่อัดคลิปเนาะ โอเค ผมเอาออกนี่ครับ อ่าบล็อกออกมาเถอะครับ นี่ อันนี้เราขึ้นมาจากน้ำก่อนนะฮะ แล้วโอ้โหมันอือหือมัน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 จะมัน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 จะมัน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 จะ
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมนี่
เกรียนไปแล้วน่ะ โอ้โห my god ทุกคนครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะฮะ บิงฮะ บิงอะไร บิงที่ไอ้นี่หรือเปล่า โอ้ไอ้นี่เดินผ่าน เฮ้ยทุกคนนะเดี๋ยวนี้ไม้มันอัปเดตแล้วเหรอ เดินผ่านได้แล้วเหรอ สมจริงขึ้นแล้วเนี่ย คือแต่ก่อนมันเดินผ่านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไม่ปรับอะไรปะไม่น่าใช่นะ คือเราเดินผ่านไม้แล้วเว้ยทุกคน เอาว่ะ โอเค แท็บ teleport นะครับ แท็บ teleport คือยังไงฮะ เฮ้ย โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย มันจะโกงไปแล้วเนี่ย โอ้โห คืออารมณ์แบบเหมือนเกม MOBA ในคอมอะไรประมาณนี้ทุกคนนะฮะ คือแบบเราเอามาคลิกๆนะฮะ อันนี้ครับ Minecraft นะฮะ Minecraft MOBA ครับ เอามือคลิกๆครับ มันจะเดินให้เรานะฮะ อันนี้ไม่ใช่เดินนะฮะ warp ไปเลย เฮ้ย เอาดีๆ มันจะโหดไปแล้วแอปนี้ เฮ้ย ทุกคนครับ ผมลืม เอ็ม ซี Master เลยนะ เล่นแอปนี้ โอ้โห
Nope.
ยอมใจไต่กำแพงได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไต่กำแพงได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย my god โอ้โห ตายแล้ว มันจะโหดไปแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย server mode อ๋อ ใช้ในเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยเหรอ ไม่ใช่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเกรียนไปแล้วนะ ไม่ใช่ในเซิร์ฟเวอร์นี่ชิบหายนะ no fall damage นะฮะ คือเราตกจากที่สูงไม่น่าจะเจ็บนะครับ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะเกิดกับผมปึ๊บ เออเจ็บนะครับ อันนี้ประมาณว่าแบบว่าแบบ ไม่แน่ใจนะครับ บางอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะฮะ โอเค เรามาดูโลกดีกว่านะครับ โลกนะ อ๋อ นี่ต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มเนี่ย ดูโฆษณาอะไรพวกนี้เพิ่มนะฮะ อันนี้นก อะไรนะ นิวเคลียร์หรอ ไม่แน่ใจนะครับ บางอันเนาะ โอเค อันนี้ปิดไปก่อน แฮชแท็กอ๋อ เป็นไอ้นี่ที่ว่าเอฟเฟกนะครับ นี่เอฟเฟกนะ เอฟเฟกอันนี้ for achievement คืออะไร ภารกิจสำเร็จอะไรพวกนี้เหรอ achievement อะไร ดูนี่สิ command mode อันนี้เป็นแบบพวกแบบแนวสร้างอะสร้างโลกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ give item นึงกันเนาะ จะเอาอะไร <laughs> จะเอาอะไรเรียกได้เลยนะครับ กด add ดิ เนี่ย <laughs> โอ้โห ไม่กอด แล้วคือเวอร์ชันใหม่แบบของมันเยอะนะไงถ้า MC Master คือแบบมันเล่นได้แค่เวอร์ชันเก่านะครับ มาผมลองดูดิมันมีกล้องส่องไกลๆยังวะเอ้ยอันนี้คืออะไรเฮ้ย ผมดูดิเอ้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว what ฟองน้ำก็เสกได้ เฮ้ย แล้วบางอย่างคือมันไม่มีใน Minecraft มันแบบมันเป็นแบบเอฟเฟกต์นะครับทุกคน แล้วมันมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห โคตรสุดอะทุกคนดูดิ อะไรวะเนี่ย บล็อกอัปเดตนะครับ วันนี้มันต้องบล็อกในอนาคตแหละ นะครับ แต่ผมยังไม่ได้อัปเดตนะ ประมาณนั้นนะฮะ
Fuck you!
Two thousand years later.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันต่อดิ render นะครับ อันนี้ render world world เนี้ยผมไม่ค่อยรู้ว่าทุกคน แต่ give item อ่ะ ก็คือมีหลากหลาย item นะครับ บางบล็อกก็คือต้องอัปเดตเนาะ ถึงจะเลือกได้นะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย บล็อกเก่ามากเลยนะ มีบล็อกเก่าด้วยทุกคน ผมลองดูบล็อกเก่าดิ เฮ้ย เย็ดเคทุกคน คือบล็อกเก่ามากอะ แล้วมีอะเฮ้ย เกมมันเอามา มันเอามาได้ไงวะ บล็อกคือเก่ามากนะครับ เป็นบล็อกแบบนรกแบบการสร้างนรกเวอร์ชั่นเก่าๆเลยอะ โอ้โห ทุกคนจริงๆ แล้วมีบล็อกนี้ด้วยว่ะ เนี่ยบล็อกเนี้ย โหดูดิ อันนี้ก็คือเป็น portal ขนาดเล็กนะครับ ประตูนรกขนาดเล็กเนาะ เฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคน ตายแล้ว MC Master กู หมด หมดค่าเลยนะ เจอแอปนี้เข้าไปนะครับ เนี่ย นี่ขนาดแค่สองโหมดแรกเองนะทุกคน โอเคบางอันผมก็ไม่รู้นะ อันนี้เรามาดู render ดีกว่าวะ เอ็กซเรย์เนี่ย อ๋อ เอ็กซเรย์คือเราต้อง ดูวิดีโอเนาะ โอเคเดี๋ยวผมลองดูวิดีโอแล้วกันนะฮะ ทุกคนครับ คือผมมันกดดูวิดีโอไม่ได้อะคือแบบ คือเราต้องจ่ายตังค์อย่างเดียวใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้ผมกดดูไปแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่มานะ มันเป็นภาพโหลดแล้วก็ค้างหลุดไปเลยนะครับ เกมเนาะ เกมแม่ง เกมโคตรดีนะ โอเคนะครับ เรามาดู Chest อี เอส พี นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ Chest อี เอส พี คือ ยังไงอ่ะ ผมลองดูดิ เอ้ย มี มีกับดักอะไรเนี่ย อุ้ย แล้วทำไมนี้มันขึ้นอ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิ อ๋อ ก็คือเราสามารถรู้นะว่าตรงไหนมีกล่องสมบัติอยู่ มันเหมือนแบบถ้ามีกล่องสมบัติอยู่ใต้ถ้ำมันจะเจอปะ เนี่ยทุกคนมันจะเป็นบล็อกขึ้นนะ ผมลองหาใต้น้ำนี้มีปะ นี่ไงเจอด้วยทุกคน เห็นไหมข้างล่างเนี่ย มันเป็นกล่องสมบัติเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เนี่ยคือสแกนหาเจอเลยนะ เนี่ยข้างล่างทุกคน ดูดิ โอ้โห แล้วคือโคตรเกรียนนะครับผม เอาเรื่องจัด อันนี้ Player อี เอ พี ก็คือมองหาตัวผู้เล่นนะ อันไหนที่มันล็อกก็คือเราต้องดูโฆษณาหรือซื้อนะครับ แต่ผมคือไม่ได้อะ <laughs> มันไม่ให้ไม่รู้ทำไม อันนี้ free cam นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นมุมมองถ่ายนะครับ ถ่ายภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ปิด free cam นะครับ โอเค free cam เอ้ย มันถ่ายตัวเราเองได้ปะเนี่ย ไม่น่าได้นะ ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย โอเค ฟูเว้ย เฮ้ย อันนี้โคตรเกรียนทุกคน คือ คือแบบ ทุกอย่างสว่างอะอะ ผมลองปรับเป็นตอนคืนนะ ผมลองดูนะ ว่ามันจะสว่างหรือเปล่า midnight นะครับ อันนี้มืดนะ กดดิ โอ้ย น้ำใสมาก สวยมากอะ เหมือนแบบ ไอแลนติสอะไรอย่างเงี้ย ผมลองว่ายใต้น้ำดิ โอ้โห ไม่มีความไอ้นี่เลยอะ อันเนี้ย ดูดิ สว่างมากอะ อ๋อ อันนี้ผมไปกดอะไรนะ ฟูไบนี่นี่ ดูดูดู โอ้ เอาเรื่องจัด อาร์โมครับ อ๋อ อันนี้คือเราจะดูแบบซ้ายมือ เห็นไหมทุกคนเห็นซ้ายบนนะ แล้วก็สามารถดูขีดจำกัดของการใช้ดาบอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ผมลองเอาดาบมาเห็นไหม นี่ใช้ได้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ผมอยากรู้ว่าอันนั้นมันใช้ได้กี่ครั้งนะ ดูดิ มันใกล้เคียงกันปะ อุ้ย สองพัน ครั้งเลยว่ะทุกคน ถือว่า Netherite นี่คุ้มกว่านะ โอเคนะครับ minimap นี่เราเปิด minimap size minimap ปรับดิ นี่ครับ โคตรใหญ่นะ เราปรับเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ อ่า อันนี้เล็กไปนะครับ ปรับประมาณนี้นะครับ เนี่ยกำลังดีนะ เนี่ยกำลังดีนะครับทุกคน อันนี้ อันนี้คือ นี่ ถ้าเราปรับหกนะครับ ก็คือจะมองเห็นได้กว้างขึ้นเห็นปะ ใน map อ่า ประมาณนี้นะฮะ เทคอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร บางอย่างคือเราไม่ได้เห็นกับตัวมันเลยหาไม่เจอหรอมั้งนะครับ ซูม อันนี้ซูม โอ้โห เป็นเหมือน mod อะทุกคน เคยเห็น mod ในไมอันนี้ปะ นี่ซูม โอ้ซูมชัดมาก อุ้ย ปิดก่อนนะครับ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว ประมาณนี้พอนะครับ อันนี้คือแม่ง เฟรม เขาเรียกว่าอะไรวะ เอฟ โอ วี นะครับ มัน มันเกินไป เอฟ โอ วี คือเยอะไปนะครับ โอ้ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่า อันเนี้ย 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 โอ้โห อันนี้คือแบบมุมมองดูกว้างสูงมากอะ ดูดิแบบสูงมาก ประมาณนี้นะครับ อ่า ของ โอเคนะครับ แต่เวลาเขา พี วี พี อะ เขาจะปรับมุมมองให้กว้างประมาณเนี้ยทุกคน คือดาบจะอยู่ประมาณเนี้ย เนาะ โอเค อันนี้ซูมนะ โอ้โห ซูมชัดมากอะทุกคนดูดิ โอ้โห ยิ่งกว่ากล้อง โอ้โห ดูดิ เห็นยันเปลือกไม้อะ เป็น texture ใหม่อะนะ เวอร์ชันเนี้ย โอเคนะครับ ดู command command add ได้แล้วเนี่ย add อะไรก็ว่าไปนะ แต่ผมไม่เพิ่มนะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมชอบแอปนี้มากกว่า MCPE Master นะครับผม ก็แบบ ลูกเล่นมันเยอะกว่านะ ลูกเล่นเยอะกว่ามากนะครับ เนี่ย walk on water อันนี้คือเราเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย ผมลองกดดูดิ เราออกมาได้เลยนะ ไปผมลองเอา enchant ออกมาดิ enchant อ๋อ ก็นี่ไงดาบ อ๋อ คือกดตรงเนี้ยเราก็กด enchant เลยนะ เอ้ย แล้วกล่องมัน enchant ได้ด้วยเหรอ ไม่ผมไม่เข้าใจ ผมลองดูดิ นี่นี่นี่กดให้หมดเลยกดให้หมดกดให้หมดกดให้หมดจึ๊บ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  จึ๊บชิชิ นี่ดอน โอ้โห พระเจ้า อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ มันขนาดนี้แล้วเหรอ ลองเอาตัวไหนดีวะเอา creeper มาแล้วกันเนาะผมขี้เกียจเสกตัวแบบเวอร์เวอร์อลังการนะ นี่ ฟัง โคตรโหดโคตรโหดกระโดดถีบ แล้วเราเพิ่มม็อบได้ไหมทุกคนผมลองดู shortcut นี้แบบเราอยากเพิ่มม็อบเองอะไรอย่างเงี้ยของแปลกๆเนี่ยมันมีหมวดหมู่นะครับ ผมลองหาอันนี้ตัวอะไร Spawn Spider Strider Endermite Zombie Village เอาตัวไหนดีอะ Pillager ไหม อันนี้ตัวอะไรผมลองเอา Pillager ด้วยกัน Pillager มา เอ้า Pillager ไหนนี่ไงนี่ไง Pillager ใช่ไหม มาตีครับโอ้โห ของแม่งโคตรโหด คือผมไม่เคยเห็นอะไรมันเวอร์ขนาดนี้ดูดิ มันแบบขึ้นไปข้างบนหมดแล้วนะ ไม่พออ่ะดูดิ โอ้โห เกินไปบางทีอ่ะนะ มัน enchant อย่างอื่นได้ด้วยเหรอเนี่ยมัน enchant แบบกล่องเลยพวกนี้เหรอผมลองดู enchant กล่องดิ enchant กล่องนะปึ๊บเอ้ยกล่อง enchant ก็มา กล่อง enchant ก็มาครับทุกคนฮะ อย่างนี้ถ้าผม enchant กล่องให้มันแบบเต็มเต็มทุกอันนะนี่กันเนาะ sharpness เนี่ยผมลองตีดิ โอ้โห เอากล่องฟาดตาย โอ้โห โอเคฮะ แล้วดูดิได้ธนูมาแบบสมบูรณ์ด้วยนะโอ้โหโคตรเกรียนนะทุกคนนะ ได้ shortcut เหลือเยอะเลยครับโอเคฮะคลิปนี้ก็มาแค่นี้นะผม ก็ไม่อยาก spoil เยอะนะก็ลองมาดูกันได้นะผมสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมด้วยครับผมโอเคฮะผมให้ไปเลยครับแอปนี้ชนะไปเลยเหอะ คือโคตรเกรียนนะครับอืมชนะขาดลอยจริงๆครับสำหรับแอปนี้นะฮะ แต่เสียดายบางอย่างคือ เอ็กซเรย์มันต้องดูโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมดูไม่ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมจบครับบ๊ายบายเย้ยูฮู
말하고 싶어.